อันนี้เขากำลังจะเตรียมดินปลูกผักต่อ พี่แก้วกับแฟนพี่แก้ว <laughs> ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปเก็บบีทรูทบีทรูทจ้าบีทรูทบีทรูทใช่ไหมพี่แก้ว อือฮะเยอะเลย เขาบอกว่าให้เก็บได้ นี่จะเป็นหัวแบบนี้จ้ะแต่ว่า เขาให้เก็บไปได้แต่ว่าน้องคิดว่ามันไม่น่ากิน อันนี้ก็มีก็ไม่น่ากิน เดี๋ยวเบิ่งเนี่ยว่าน่ากิน ถูกจ้ะแต่ว่าเราไม่เก็บพูดละเป็นป่าอยู่ เอาแบบไหนเก็บเอาแบบนี้ใช่ไหม
อืม จ้า
ลิแบบนี้ใช่ไหม
อืมอืมอืม
เอาแบบนี้เนาะ
ใช่ใช่ แบบประมาณกลางไม่อ่อนไม่แก่เกินไป
แบบนี้เนาะพี่แก้วเนาะนี่
อืมอืม
แบบนี้จ้ะ หักเอาแบบนี้
อืม
ไปลองดูเนาะ
อืมมีประโยชน์กับร่างกายมากเลย
เหมือนกับบรอกโคลีหรือเปล่า ใช่ไหม
เหมือนเหมือนอืม
ได้เยอะเลย เอาอ่อนๆเนาะ
อืมอืม
ได้แล้วจ้า สิได้หลายบ่บูบักพริกนี่มันเก็บยากอยู่เด้อนี่เด้อพริกนี่เด้อ จ้า เอา อันนี้เหมือนกับ พริกชี้ฟ้าบ้านเรานี่ล่ะนี่บ่ หน่วยสิลืมใส่ถุงมือเนาะ ลืมเอาถุงมือมา เก็บพริก สวัสดีจ้า ได้พริก ได้พอท่านได้หลายจ้าตั้งแต่ว่าคนมาเก็บเยอะเลยคนไทย 2-3 คน 4-5 คนมาเก็บพริก น้องก็ไม่รู้จะได้เยอะหรือเปล่าแต่ว่า เก็บพริกมันยากจ้ะมันไม่ใช่เก็บง่ายๆเนาะน้องก็ลืมแบบว่าลืมถุงมือมาด้วยเดี๋ยวน้องจะเก็บต่อแล้วก็จะมาทำให้ดูเนาะว่าได้อะไรบ้างจ้ะเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ อันนี้ลูกแดงจ้ะ เอาลูกใหญ่ๆหน่อยเก็บง่ายดี เก็บพริก น้องชอบลูกขนาดนี้จ้ะเห็นบ่นี่ลูกขนาดนี้เนาะนี่ ไม่ต้องเอา แดงมากจ้ะ อันนี้คือ พริก บ่เอาแดงหลาย อู้หลายหายอีพออีเมียเอ้ยแก่แล้วจ้ะมันแก่แล้ว อันนี้สิพอดีพอดีนี่จะแดงแดง มักกินหน่วยสิจ้ะกินเอาหน่วยดิบๆไปน้ำค่อยแสบตำ หมกฮุง เก็บ
ชิมแล้วยัง
อะไรนะ
ชิมแล้วยัง
โอ้ยใครบอกชิมพริก ตายแน่ๆเลยชิมพริกพี่แก้วชิมนั่นแหละ ไม่เอาด้วยแล้วชิมพริกมันไม่มีน้ำนะนี่ ลองดูสิเป็นยังไง โอ้มันเยอะเลยตรงนี้ก็เยอะมากโอ้เยอะไปหมดเลยเยอะเยอะนี่โอเคอยู่เนาะ
โอ้
เผ็ดไหม
เผ็ดโอ้
อันนี้เผ็ดใช่ไหมพี่แก้วชิมพริกค่ะขนาดนี้ ไม่มีน้ำนะคะ ชิมดูคนชอบเผ็ด ใส่ส้มตำจ้ะ ดีกว่าเราไปซื้อแช่แข็งเนาะพี่แก้วเนาะ
อืม
ดีกว่าเราไปซื้อ อันนี้เรากินสดๆจ้ะเก็บสดๆมา
ข้างในมันสดดีเนาะมันต้องแหวกเข้าไปข้างใน อืม
อันนี้ตรงนี้นี่เห็นมั้ย
อ๋อดีดี
ให้พี่แก้วเก็บจ้ะ
ข้างในมันสดดี
เนาะ
อืม
ตรงข้างนอกมันถูกแดดหรือเปล่าพี่แก้ว
นั่นสิ
เนาะเห็นไหมเนี่ยอู้มันเยอะเลยจ้ะแดงจึงคืงเลยนี่ เอาต้นเดียวพอเลยนี่พี่แก้วนี่ เห็นป่ะจ้ะต้นเดียวมันพอเลยนะเนี่ยเห็นไหม มันเยอะมากเลย มันแสบมือไปหมดแล้วจ้ะน้องแสบมือ
เหรอแสบแล้ว
แสบไหมพี่แก้ว
ยัง
เนาะ น้องก็คิดว่าน้องมือน้องไม่ทรหดว่ะ ได้จ้ะ อุ้ยดูสิ
ดีไหม น่ากินเนาะ เอาไปทำอะไรอ่ะ อันนี้ก็อีก1,000
คนละพันใช่ไหม
จ้ะอันนี้เขาบอกว่าเป็นของไทย แล้วอันนี้มันของอะไรไม่รู้เขาบอกว่ามันร้อนมันเผ็ดมาก
ใช่ไหม
อันนี้เผ็ดมากแต่ว่าของคนไทยก็เผ็ดมากเหมือนกัน
ไปลุ้นดู
อืม
โอเค คู่นี้ก็สามีพี่แก้ว <laughs> ไปเดินสวน อันนี้ยังไม่แก่จ้ะเอาแบบนี้เอา พริกหยวก มาจ้ะเยอะเลยจ้ะเห็นบ่ พริก เอาไป เอาลูกแบบนี้จ้ะน้องเก็บเอาแบบนี้ไป บ่เอาหน่วยแดงปันใดเพราะว่าน้องจะเอาไป ผัดไหมจ้ะเอาไปผัดใส่ ไก่ใส่หยังก็ว่าไป เก็บง่ายอยู่คันพริกไงแต่ว่าคันพริกหน่อยนี่โอ้บ่ไหว เยอะเลย จ้ะมา จ้ะตาเขาเก็บพริกเห็นไหมเห็นไหมจ้ะเห็นบ่ พริกหยวกจ้ะใหญ่มากเลย
อืม
เป็นยังไง
มันก็เผ็ดนะ
<laughs> พริกมันก็เผ็ดพี่แก้วแต่ไม่รู้มันจะเผ็ดเยอะเผ็ดน้อยระวังผม
ใช่ อืม
เนาะ
อืม เผ็ด อืมโอ้
ตอนนี้ชิมพริกเลยค่ะ
โอ้นี่มันหอมนะ
<laughs> อ้าวเหรอพริกหอมด้วยเหรอ
พริก หอมมันดีนะ
ใช่ไหม
พริกหอมอ่ะ
ไหนไหนดูซิแบมือออกซิพี่แก้ว โอเค
นี่หอม
เออเนาะหอมหอมพริกงานนี้เอาอะไรอีก ไฟไหม้จ้ะไฟไหม้อู้ยระเบิงนุบล่ะ อุ้ยไฟทำไมมันเป็นแบบนั้นน่ะ โอ้ยรถใช่ไหมเป็นไหม้น่ะรถไหมรถ ป้าจ้ะระเบิงด้วยนั่นเห็นบ่นั่น โอ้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  รถ
โอ้
โอ้ ไฟไหม้แรงมากเลยข้างบนไปไม่ได้จ้ะข้างบนรถติดมากโอ้เห็นบ่เห็นเห็นเห็นบ่จ้ะรถเห็นบ่ข้างบนไปไม่ได้จ้ะเห็นไหม โอ้แล้วโอ้ เห็นบ่จ้ะเห็นบ่ ไฟไหม้แรงมากเลยเห็นไหม โอ้แม่นหยังเนาะบานนี่เนาะแม่นหยังเนาะบานนี่เนาะ โอ้ โอ้สวยมากครูซใหญ่มากจากเมืองวาเลงตันสวยแล้วนี่ สวัสดีจ้าน้องมาถึงบ้านแล้วได้อะไรมาวตี ได้พริกอันนี้ได้มาฟรีโจวะมาจ้ะ เขาบอกให้เก็บ เขาขายถูกถูกที่นี่ขายเป็นแพ็ค เท่าไหร่นี่3 เหรียญ3 เหรียญ90 95 เซนต์ หมากฟรีโจวะจ้ะ ของน้องมันเก็บกินน้ำมาทันน้องก็เลยซื้อมาจ้ะ หอมบ่ได้ล้าง อร่อยอ่ะ หวาน สองถุง ได้อันนี้มาด้วย จักสิมาเฮ็ดหยังกิน ใครบอกน้องหน่อยว่าเอามาทำอะไรกิน อาจจะต้ม อาจจะปั่นกินก็ได้จ้ะ ใส่ปั่นกิน ปั่นน้ำมันกินซื่อๆนี่ บางทีก็จะเอามาผัดใส่กระเทียม ใส่น้ำมันหอย แต่ว่ามันเหี่ยวจ้ะ น้องก็เลยเอามาใส่น้ำทำเป็นแกกัน ก็เลยเอามาวางไว้ตรงนี้ให้พวกเจ้าเบิ่งเนาะ พริก พริก ไม่คิดว่าตัวเองจะเก็บพริกได้เยอะขนาดนี้ แสบมือเจ้าเจ้าอยู่ พริก บ่ พริกจ้ะ พริก กินได้หลายมื้ออยู่เด้นี่ พี่แก้วเก็บได้เยอะ เพราะว่าพี่แก้วไปสองคน สามีพี่แก้วกับพี่แก้วช่วยกันเก็บ น้องคนเดียวน้องเอาแค่นี้ แล้วก็มีพริก มีพริกเอาไว้ทำ โอ้ย ก็เลยบ่เบิ่งเนาะ หน่วยเน่าก็เอามา พริก คนไทยหลายๆ จะไปเก็บ เพิ่นถามว่าคนไทยเหรอคะ ว่าซั่นว่า อันนี้น้องก็จะเอามาผัด พี่แก้วแผนกชิมพริกจ้ะ แกชิมหมดเลยว่าอันไหนเผ็ด อันไหนไม่เผ็ด ไปวันนี้ไปกับพี่แก้ว พี่แก้วพาไป <coughs> เอ้า คือไอแต่ที่นี่ วันนี้อากาศดีจ้ะ ทั้งหมดก็เท่าไหร่ ถูกมากจ้ะ ทั้งหมดถูกถูก อันนี้ 8 เหรียญเอง 8 เหรียญเองจ้ะ มีพริก มีอันนี้ มีอันนี้ มีพริกสองชนิด พริกอันนี้ กับพริกอันนี้ กับอันนี้ 8 เหรียญจ้ะ แล้วก็อันนี้ก็ 3 เหรียญ 3 เหรียญเป็น 6 เหรียญ ประมาณ 7 เหรียญ ไอศกรีมอีก ไม่มาก แล้วก็ไปช้อปปิ้งอีกนิดๆหน่อยๆ ไปกับพี่แก้วสนุกมาก ไปช้อปปิ้งกันจ้ะ ก็เลยแฟนพี่แก้วพาขับรถไป คลิปนี้น้องก็พาไปเก็บพริก เดี๋ยวน้องจะเอาลงให้ดู ยังไงน้องก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เป็นกำลังแรงใจ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ น้องขอตัวก่อนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจ ให้น้องได้ทำวิดีโอดีๆ ออกมาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย